จะจะแค่บอกแค่ว่าช่างห้ามจุดรถน่ะ
รุงรุง ร้อนนะ
เอาต่อยยังไงเมื่อกี้
ไม่ไม่ผมผมร้อน
โอเค
จะจัด อุ้ยเอเลี่ยน
วินวิน
อือหือ
มาราธอนอีกแล้ว
มาราธอนเหรอ
ใช่
อาโชว์ทางลัด
เขาไปเลยตรง ตรงดิ่ง
บอกจุดโกคาร์ทด้วย หาที่สะดวกเตรียมวิ่งเข้ารถแล้ว
ตรงดิ่งได้ไม่ได้นะ
เอาแต่มากำหนดเส้นทาง
อ้าวเขากลับมา
เอาแต่ใช่ไหม
เขาเรียกเขาเรียกข้างบนไง
อ๋อ
โกโกคาร์ทเนี่ยมันมันดำน้ำได้ไหม
ไม่น่าถามเนาะ
เฮ้ยใครเป็นโควิดไปเนี่ย
พี่มินเดี๋ยวผมไป
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ ใจเย็น
ทางนู้นทางนู้นทางขวามือขวามือเบาๆครับเบาๆครับ
อยู่นู่นอย่าอยู่นู่นพี่
ครับ
เบาๆหน่อยนะครับ
ใส่แมสเรียบร้อยแล้ว
ไปนู่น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 
โอ้ย
นะครับมันฝูงซอมบี้อ่ะ มันฝูงซอมบี้เลย
โอ้หิวอะหิว
อย่าดัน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 
อย่าดันครับอย่าดันครับ
อ่า
ดูคอนเสิร์ตอย่าดันครับ
โอ้
อ้าวต่อยกัน
โทษโทษโทษกดผิดครับ
โกคาร์ทนะครับจะจอดอยู่ตรง
เฮ้ยจะแข่งจะคุย
เงียบเงียบ
คุยเบา
ฮัลโหล โกคาร์ทจะอยู่สุดทางฝั่งโน้นนะครับ
เอาเลยนะครับวิ่งเลยนะไป
ให้เริ่มได้เลยครับ
ไปไปไป
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้เดอะแฟต
เฮ้ย
หลบไปหลบไปลุงยก
ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า ใครไม่อยู่ชาบูไปละ ไปเว้ย ชาบูน้ำหนึ่ง
เอ้ยดูลูกนายกพี่นะลูกนายกวิ่งเร็วกว่าเปล่าวะ
อะไร
โหฝูงซอมบี้ โห
อุ้ยได้ไงโกคาร์ท
ใครใครกูร้ายได้เล่นบ้าง
ไอ้เหี้ยโกคาร์ท
โกคาร์มาแล้ว โกคาร์ โกคาร์ลูกพ่อ
เฮ้ยปากหานี้แซงปากหานี้แซง
เฮ้ย โอ้ย โกแคสโกแคส ไปเจอกันครับ กับม่วง ไม่ไปแต่หนูไปแล้วจ้า ไม่ไปแต่หนูไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้าโอ๊ย โอ้โหดิจัดเลย ไปเลยจ้าตะดำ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 เอานะครับผม เยอะจัดปลัดบอก โอ้ดีถึงแล้วอ่ะ
โกเลตโกเอ้า
รอด้วย กูคัดมีวันฟังด้วยว่ะ เอาไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มโดนแซง มาดิไอ้บูมออกมิดไอ้บูมออกมิดดิมาดิ มาดิ ไอ้บูต้องถึงคนแรกมาดิมาดิ ไอ้หัวหมาใช่ไหม ไปแล้วไอ้บูไปแล้วไอ้บูถึงแล้ว ไอ้บูถึงแล้ว ไอ้บูแซงแล้วมาดิ
ก็จะชอบเลย แม่ง รถโกคาร์ทหรือว่ารถบัมวะเนี่ย
อยู่ที่หนึ่งครับอยู่ที่หนึ่งครับยอดนี้ มาดิ
เนี่ยพี่
มาดิตามที่สองเนี่ย
รถคาร์ทรถโกคาร์ทหรือว่ารถบัมวะเนี่ยแม่งบัมผมปิวเลย
เอ้ยงอรีมาดิ
จบละโอ้ เมื่อกี้อุตส่าห์นำหนึ่ง ไม่ใช่นำหนึ่งหรอกนำโหน
พี่ไม่มีรีวิตองมีแต่นี่ก่อนโต น้องลูกน้ำตาน้องบ่ต้องจะพี่เอาข้าก่อนโตอยู่กับพี่นะมัน <laughs> เอ้ยเอาว่ะไอ้บูมาว่ะ โอ้ยแรงจัดเลย ต่อด้วยพี่ชาย มาดิต้องเขาเล่นแค่ มาดิมาดิรถไอ้บูแต่งเฉยรถไอ้บูแต่งเต็มโมเต็มโมเต็มรถที รอด้วยพี่ชายพี่ชายรอด้วย แม่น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 โอ้ยโอ้ยพี่ชายอ่ะ มาดิรถไอ้บูแต่งเต็มอ่ะมาดิ อุ้ยรถไฟนี่อ่ะ แต่รถไอ้บูมาละ
อะไรรักกัน
เอ้ยที่สองอยู่ที่สองตามอยู่ตามอยู่ก็จะถึงอันนี้แล้วไอ้เบิกเรือแล้วก็จะถึงเบิกเรือแล้ว โอ้โหทุกคนดูสิ มันมันมันแหม รู้แต่บูมีทางลัด ไอ้บูมีทางลัดหรือเปล่า
โอ้โหเจอ
ไอ้บูมีทางลัดเฉย เตรียมเตรียมลงเตรียมลง ไอ้บูเตรียมลง
ว่า
โอเคครับ
เราปาที่
ขับเรือต่อเหรอ
อันนี้ใครอ่ะนายกเหรอ
ครับ
พี่ พี่
ว่าไง
อันนี้พอถึงท่าเรือปุ๊บเราเราลงแล้วก็ว่ายน้ำเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ไม่
อ่ะพี่พี่
มีเจ็ตสกีมีเจ็ตสกี
แม่ถ้าว่ายน้ำดูผมจะได้บอกทริค พี่ต้องแบบนี่เลยเปิดเปิด first first person อะ first person แล้วก็สไลด์ไปเรื่อย
เขาขับเจ็ตสกีเนาะ โอ้โคตรมันเลยน้อง
ๆพี่นำโด่งอีกไหมเนี่ย
โอ้พี่โดนเซงไปหลายคันแล้วน้อง
โอ้โห จบละจบละ
เจ็ตสกีมันทำยังไงแรงขึ้นอ่ะ
control น้องพี่ ไม่รู้ดิเจ็ตสกีผมไม่รู้อ่ะ
รู้ละรู้ละ รู้ละมาดิ มาดิมาดิ สวยไม่มีปืน เฮ้ยสวยพี่รู้ละ เจ็ตสกียังไง
เดี๋ยวพี่รถโกคาร์ทไม่โคตรเยอะ
นี่พี่จะถึงเกาะใหม่แล้วน้อง
นี่ดิพี่ชาย
เอาว่ะเอาว่ะมาดิ ไอ้บูมันเอาจริง โอ้ยแล้วใครทักมาเนี่ยโอ้ย จะถึงแล้วน้องจะถึงแล้ว อยู่ด้านหลังพี่เต็มเลย โอ้ด้านหลังมาดิ
พี่รถผมมาตอนเจ็ตสกีเหลือคันหนึ่งพอดีอ่ะ แล้วผมแล้วผมได้มาโคตรซูดอ่ะ
พี่ถึงแล้วน้อง เฮ้ยพี่ถึงคนสอง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นายกครับ
ถึงที่สอง
สวัสดีครับ
ผมที่สองครับผมที่สอง
ใช่ใช่นี่ที่สอง
สวัสดีครับ
เอาเรื่อง
แถวเลยครับ ต่อแถวเลยครับ เฮ้ยพี่ได้ที่สองน้อง
โจเตียวมันแรงจังวะ
พี่ได้ที่สอง
โคตรซูดอ่ะโคตรซูดอ่ะใครได้ที่หนึ่ง
เฮ้ย
ใครได้ที่หนึ่ง
เราต้องประกาศสักดาเออ น้ำเงินอ่ะน้ำเงินไหน ฝั่งไหนฝั่งชั่วฝั่งดี
สวัสดีครับ
เอ้ย
อ้าวเมน
เงียบก่อนเงียบก่อน
ว่าไงวะดุ
เป็นมาล่ะ
ปึ๊บ
โอ้ผมว่ามีคนตายนายกครับผมว่ามีคนตาย
มีไม่แน่นอนอ่ะไม่แน่นอน
เย้ยไม่ทันว่ะ
เฮ้ยโห
เบียดดิให้หนุ่มเอ้า
เอ้ยอย่าอย่าแซงนี่ครับอย่าแซงนี่ครับ
ผมอยู่หลังสูตรน้ำเงินเนี่ยเอ้ย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
เฮ้ยอย่าแซงกันดิอย่าแซงกันอย่าแซงกัน
ขาวโหลโหลโหล
เฮ้ยอยู่หลัง
เอเลี่ยนเอเลี่ยน
วิ่งวิ่งมาเมื่อกี้มันอยู่หลัง
คุณหลุยอยู่หลังเสื้อขาวจริง
คุณหลุยสองคนผมอยู่หน้าเสื้อขาวครับผมอยู่หน้าเสื้อขาวครับ
ค่อยๆต่อครับ
ใครเนี่ยอยู่หน้าผมอยู่หลังเอเลี่ยนเอ้ยอะไรเนี่ย
ล่อง ลองสะดุดล่องนะครับ
เอาไปดิเข้าไปดิเข้าไปดิ
เราจะแซงกันดิ
เลยเข้าไปดิ
โอ้ใจเย็นๆครับใจเย็น
โอ้โหใครเขาดัน
อย่ากดอัลติเนตดิอย่ากดอัลติเนตดิ
อย่าดันอย่าดัน
ฟ้าก็มาตุดฟ้าไอ้ตุด
อย่าดันอย่าดัน
อยู่เฉยอย่าเดินดิอย่าเดินอย่าเดินได้
ไอ้ลุงอยู่หลังผมดิลุง เนี่ยผมเนี่ยใส่ชุดดำน้ำเนี่ย
ๆดูดีดูดี
เออเมื่อกี้อยู่หลังเสื้อเมื่อกี้อยู่หลังเสื้อเอเลี่ยน
โดนดันไหมแก
มามามาเข้ามาครับเข้ามา
เอ้ยคุณคุณมาอยู่หลังผมดิคุณไอเนี่ย
ผมอยู่หลังดำเนี่ยชุดน้ำเงินเนี่ย
เสื้อขาวมาอยู่หน้าผมดิเสื้อขาว
พี่พี่พี่ได้ที่หนึ่งเหรอ
ดำอยู่ไหนดำอยู่หน้าผมปะ
อ่าคุณอยู่หน้าเออนั่นแหละ
อ๋อ
เนี่ยดำดำอยู่หน้าผมเนี่ยผมต่อดำ
คุณเสื้อขาวอยู่หลังผมใช่
โอเคแล้วเมื่อกี้คุณหลุยอยู่หลังผมเหรอ เออดำดำหน้าผม
เฮ้ยเสื้อส้มอย่าบักเออโห
ก็เอาสามอันดับเองเนาะ
ลักไก่กันได้อะแบบเนี้ย
โอ้ย
เฮ้ย
เจ็ตสกีระเบิดป่าวะน่ะ
เขาให้แค่กี่คนห้าคนไม่เหรอ
สวยแล้วสวยแล้วข้างหลังสวยแล้ว
ระวังเจ็ตสกีระเบิดระวังเจ็ตสกี
เจ็ตสกีระเบิดเจ็ตสกีระเบิดเจ็ตสกีระเบิด
หัวม่วงดังหัวม่วงดัง
เฮ้ยอย่าเข้ามาเจ็ตสกีระเบิด
เจ็ตสกีจะระเบิดแล้วครับ
เห็นไหมน่ะ
ออกไป
เฮ้ยไฟไหม้
เฮ้ยเจ็ตสกีระเบิดเฮ้ย
เชื่อไปเชื่อไปไฟไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้จะไปจะไประเบิด
มีคนว่าสวย
เหี้ยเอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยชุดแดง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 แสงเปล่าชุดแดงแสงเปล่า
เสือสั้นลงครับเสือสั้นลง
สวยครับสวยครับสวย
สวยครับสวย
แชมป์ตอนนั้นครับอยู่รอแชมป์ตอนนั้น
โอ้ อย่างชอบเลย
มัวซัวมัวซัวมากอะไรอ่ะสู้สู้เหลือง
วุ่นวายมากเลยครับ
ครับครับ
อะไรอ่ะ
โอ้ยตอนนี้เจ็ตสกีระเบิดครับคอมกูจะระเบิดไร้สัตว์
หนึ่งห้าเก้าครับ
ไอตอนนี้แซงกันมั่วแล้วเนี่ย
กูเลยอ่ะมาจากไหนนักหนาเยอะแยะ
โอลิงอยู่ด้านหลัง
เดี๋ยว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 
เอ้ยเอ้ยนายกก็ตกแล้ว
เอาก่อนเอาก่อนเอาก่อน
อย่าดันครับอย่าดันอย่าดันอย่าดัน
นายกไปตรงโล่งๆกว่านี้ไหมครับ ไปโล่งๆกว่านี้ไหม
ครับให้ที่หนึ่งก่อน
เฮ้ยไอเนี่ยดันต่อยนะ
ก็ไม่รู้
โอ้ยล่วงเลย
กลัวไม่ได้หรอ
นายกนายกหาย
เขาร้อนหรือเปล่าครับจะไปตัดสิ่งอย่างนั้นนี่เขาร้อนหรือเปล่า
เฮ้ยหลุยมาได้ไงอะหลุยอะ
เอาเอากันไปเลยผมไม่เอาแล้ว
เนี่ยมันได้ไง
ผมไม่เอาแล้วเอากันไปเลยผมไม่เอาแล้ว
ต้นต้นนุ่น
ตอนแรกเลยสุดน้ำเงินไม่มีเลยสภาพมาที่มาเต็มเลย
ผมคนที่เก้าผมจำได้อยู่
ไอ้ต้องต้องต้องเบ็ดรอโคตรชิว
ช่างช่างอะไรอ่ะหัวแมวอ่ะหัวแมวอ่ะไปต่อคิวไปไป
ช่างอยู่นานแล้วนะแต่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 ทีนี้ช่างตกนา มีมีโกโปรนะ มีมีโกโป
หัวแมวซัวปะเนี่ย
มีโกโปรมีโกโปร
อย่าด่ากันครับอย่าด่ากันอย่าด่ากันครับ
ครับนายกอยู่ข้างหลัง
เองครับเองครับ
เกรงใจนายกหน่อยครับ
มันต่อแถวแล้วมันก็ไม่ขยับมันจะเป็นไรเปล่าวะ
นายกอยู่ข้างหลังแหกตาดูหน่อยครับแหกตาดูหน่อย
มันอยู่นิ่งๆมันจะตายเหรอถามหน่อยดิ
ต่อไปสองแถวเลยก็ได้
นายกอยู่ข้างหลังแหกตา
นะครับไม่เอาไม่ร้องครับไม่เอาไม่ร้องครับใจเย็นครับ
ขอบคุณครับ
ปลากันครับปลากันครับชิวครับ
ใช่ครับชิวครับชิว
เอาแล้วไปข้างหลังแล้วใครต่อแถวเพื่อนทำไมทีนี้ให้ต่อแถวทำไมวะ
เออ
เอาไอ้เหี้ยกูก็ตกปลาชิวเลย
ต้องปลาชิวเลยฮะ
ไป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 ดูดูอยู่นู้นอยู่นู้นอยู่นู้นนายกอยู่นู้นนายกนายกอยู่นู้น
ไปนู่นอีกแล้วเหรอ
เออวุ่นวายมากให้ต่อแถวทำไมวะ
งงหมดเลยอ่ะ
นายกอยู่ๆก็จะไปไหนก็ไป
เขาให้เขาให้แค่หนึ่งในห้า
จุดเลเบลมาถึงอัน
นั่นดิไปตกปลาดีกว่า โอ้โห
เขาให้หนึ่งห้าคนไม่เหรอ
นายกครับ
เขาให้
ไม่ต้องเกี่ยวดิไม่ต้องเข้าดิ
ผมที่สามครับ
ที่สอง
เดี๋ยวนะใจเย็นๆขอให้หนึ่งสามก่อนขอให้หนึ่งสามก่อนนะ
ไม่ห้าคน
ที่สอง
เดี๋ยวนายกนายกให้ให้กี่คนเนี่ย
เดี๋ยวให้ให้คนที่ร่วมนะครับจะขอให้รางวัลก่อนหนึ่งสองสามก่อนนะ
ที่สองครับ
ผมที่หนึ่งของท้ายครับที่หนึ่งของท้าย
ที่สองครับ
ที่สองครับที่สอง
ลุงแจกกระชับ
ที่สองได้ไงเนี่ยพี่วิน
ที่สามมีที่สาม
หรือเปล่าล่ะ
สามเหรอ
ที่สองครับ
นายกนายกมีขากลับไหม
จะพื้นนะวิน
ที่สี่รางวัลเลยครับ
ขอบคุณครับ
ที่สามครับ
ที่สี่รางวัลอะไร
ผมที่ห้า
เป๋าสี่สอง
ว่าแต่ป้าชื่ออะไรล่ะครับ
ขอรางวัลปลอบใจหน่อยลุงเบิร์ด
ชื่อมะเขือจ้า
ปลอบใจลุงหน่อย
ใจเด็กหน่อยก็ได้นะ
ปลอบใจให้หน่อย
พี่ปลอบใจผมผมายกต้องเอาทุกคนกลับไปโรงพยาบาล
น แฟชั่นมาสามพันนายกให้
อู้
อุ้ยสวัสดีครับ
เฮ้ยอย่าดันอย่าดันอย่าดัน
อย่าดันอย่าดัน
โอเคครับก็สำหรับสำหรับมีแค่นี้นะครับได้ที่สองไปนะครับผมชาบูครับชาบู